ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง aimmy พอเพีย
พอเพี ยง
ง วันนี้นะคะ วัด Ep สองเราขับรถมา
วัดพนัญเชิง
วัดพนังเราขับรถมากี่กิโล
เราขับรถมาประมาณแปดสิบกิโล
แปดสิบกิโลเยอะอยู่ ตรง นี้นะคะ อันนี้เรา อันนี้เราจะถ่ายให้ดูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นค่ะแบบว่าเป็นแขกเลี้ยงปลานะคะ เราจะไปกันเนาะ ไปกันเลยพี่เอาทำไม พี่
แค่นี้อ่ะ
พี่ถึงแล้ว รูปร่างก็ไม่ต่างจากอะไรเลย ไม่ค่อยต่าง ทุกคน อากาศเย็นอยู่นะ บ้านเราอยู่กรุงเทพเราเราเดินทางมาวัดต้องวัดอยู่ตั้งต่างจังหวัดทำไมไม่ไปที่ไกลๆ
ก็เราก็มาหาสูดบรรยากาศสดชื่นสดชื่นกันไง
มันสดชื่นสดชื่นยังไง
ก็นี่ไงลมพัดเย็น
ทุกคนอันนั้นน่าจะไปโรงเรียนนะคะ ใช่มั้งไม่รู้
เป็นโรงแรมครับ
โรงแรม
ริเวอร์ไซด์
อ๋อตรงนั้นเป็นโรงแรมนะคะลุงนั้นเคยมาเหรอ
ไม่เคยครับ
แล้วนายรู้ได้ไง
เขามีป้ายบอกครับ
อ๋อ
เมื่อไงข้างบนหลังคาไงริเวอร์ไซด์พลาซ่า
แล้วนัน แล้วนันคิดว่ามันจะมีสระว่ายน้ำไหม
มีครับ สระว่ายน้ำน่าจะอยู่ตรงต้นมะพร้าวครับ
เหรอ
อ๋อ
ก็ตามนั้นแหละนะคะถ้ามีสระว่ายน้ำ ถ้าเราอยากไปโรงแรมสิ่งแรกที่ต้องมีคืออ่างอาบน้ำเพราะเราขี้เกียจจริงอาบน้ำ <laughs> แล้วก็ต้องมีสระว่ายน้ำมีอาหารเช้ามีทะเลนะคะนี่คือสี่อย่างที่ต้องมีเมื่อเราไปโรงแรม แม่เราก็เลยแม่เราเลยต้องเลือกโรงแรมที่มันแบบ โรงแรมมันก็จะหายากหน่อยสำหรับเรา มันก็จะราคาแพงแพง ผักบุ้งเต็มเลยใช่ผักบุ้งไหมอะลุง
ผักตบชวาค่ะ
ผักตบชวานะคะ อี พี สอง แต่แต่ เราเดินทางมาอีกวัดหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปอีกวัดหนึ่งอีกวัดหนึ่งก็จะเป็น อี พี สามก็จะเป็น อี พี สุดท้ายนะคะ แล้วพอกลับบ้านเราก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนะ
โอเค
บายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย